ที่เราอ่อนแอก็คือเด็กไม่เก่งภาษา Thai อ่านออกเขียนคล่อง นะ สิ่งเหล่านี้เพราะภาษา Thai มันจะนำไปสู่วิชาอื่นๆ
เด็กในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยอยู่ในครอบครัวก็ใช้ภาษายาวี แต่ว่าเวลามาเรียนในโรงเรียนหรือเวลามาทำแบบทดสอบเนี่ย ต้องใช้ภาษากลาง อันนี้ก็เป็นข้อจำกัดที่ทำให้ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนตกต่ำ
สิ่งที่มีความสำคัญก็คือการเข้าใจมิติทางวัฒนธรรม ความเชื่อของศาสนาของคนที่นี่ หากเรามองข้ามสิ่งเหล่านี้นี่การจัดการศึกษาก็ยากที่จะประสบความสำเร็จ
หลังจากเมื่อท่านนายกรัฐมนตรีกล่าวตอบแล้ว ก็เริ่มพิธีเจิมอาวุธเหล่านี้
ประมาณ เจ็ดสิบ ปีก่อน
กลหนัก
ในช่วงที่จอมพลป.พิบูลสงครามเป็นนายกรัฐมนตรี เป็นยุคสมัยแห่งการสร้างชาติ Thai ผ่านนโยบายที่เรียกว่ารัฐนิยม
ซึ่งอาวุธเหล่านี้จะได้กระทำให้ สมรรถภาพของกองทัพ Thai มีความเข้มแข็งยิ่งขึ้น ในอันที่จะเพิ่มพูนการรักษาอธิปไตยของเราให้มั่นคง
จอมพลป.พิบูลสงครามในภาพ ฉลองวันเกิดช่วงที่เป็นนายกรัฐมนตรี ผู้นำ Thai คนนี้เป็นผู้เปลี่ยนชื่อประเทศจากสยาม ซึ่งมีนัยยะที่ยอมรับความแตกต่างทางชาติพันธุ์ มาเป็นประเทศ Thai โดยประกาศรัฐนิยมฉบับที่หนึ่ง วันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง ตามเจตนารมณ์ในการรวมชาติให้เข้มแข็งมั่นคง
ตามภาพเหล่านี้ท่านจะสังเกตเห็นได้ว่า สุภาพสตรีของเราต่างก็สวมหมวก เพื่อปฏิบัติตนตามคำวิงวอน ของท่านนายก
ประกาศสำนักนายกรัฐมนตรีว่าด้วยรัฐนิยมฉบับที่ เก้า เรื่องภาษาและหนังสือ Thai กับหน้าที่พลเมืองดี เมื่อ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม มีเนื้อหาว่า ให้ชนชาติ Thai ต้องเคารพ ยกย่อง ให้เกียรติภาษา Thai โดยอย่างน้อยต้องถือเป็นหน้าที่ที่ต้องอ่านออกเขียนได้ ประกาศฉบับนี้เป็นหลักฐานสำคัญที่สะท้อนให้เห็นนโยบายรัฐนิยมที่มีนัยยะด้านความมั่นคงอย่างชัดเจน โดยเฉพาะกับพื้นที่ตามแนวชายแดนที่ยังมีความแตกต่างทางชาติพันธุ์และการใช้ภาษา ซึ่งรวมถึงกลุ่มชาติพันธุ์กลุ่มใหญ่ในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ และส่งผลกระทบอย่างมากกับการดำเนินชีวิตของกลุ่มที่มีเอกลักษณ์ทางภาษา ทางวัฒนธรรมของตัวเอง โดยเฉพาะจีนและมาลายู ทำให้เกิดการต่อต้าน และยังเป็นปัญหาต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบัน
เออ งั้นนะ นะ ภาษา Thai ได้ไหมเนอะได้ไหม
เจ๊อามิงโตตายง สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดนราธิวาส พรรคประชาธิปัตย์
เรียนเรียนเรียนที่ไหนครับ
เป็นหนึ่งในสสพื้นที่ที่ติดตามปัญหาคุณภาพการศึกษา
ปนอ
ในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้
พูดกันมาว่าถึงแสน
จะเป็นอะไร
เดี๋ยวยังยังไม่จะเรียนไหม
เองครูกัง
เป็นไหม เป็นครูเหมือนกันประเด็นของจอมพลปประเด็นประวัติศาสตร์ที่อยู่ใน
เป็นครูเหมือนกัน
ฝังลึกในหัวใจของของประชาชนแต่ว่าพี่น้องประชาชนเองก็ต้องไม่เอาเรื่องนี้มาสร้างเป็นปัญหาเพราะสร้างเป็นปัญหาเนี่ยเราจะอยู่กับปัญหาตลอด
แล้วก็ต้องแยกแยะว่ามัน
ต้องแยกแยะฮะณวันนี้นี่สังคมที่ต้องแก้ต้องก้าวไปข้างหน้าในการพัฒนาตัวเองก้าวไปข้างหน้าไม่งั้นเราจะเราจะไปต่อสู้ในสังคมโลกไม่ได้ นะ เราต้องมีโอกาสที่จะก้าวต้องคิดในกรอบการก้าวอย่าคิดในกรอบในการสร้างปัญหา
กว่า ห้าสิบ ปี หลังมีนโยบายรัฐนิยมของจอมพลป.ยุคที่นายก่อสวัสดิพานิชเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ โรงเรียนบ้านกาตอง อำเภอยะหา จังหวัดยะลา เป็นโรงเรียนของรัฐแห่งแรกที่ยอมให้นักเรียนมุสลิมเปลี่ยนเครื่องแต่งกายตามข้อเรียกร้องของชาวมุสลิม ประสิทธิ์เมฆสุวรรณคือผู้ที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงนี้ ในช่วงที่เขาเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านกาตอง
จากชุด ที่ว่าผู้ชายนุ่งเกงขาสั้น ผู้หญิงนุ่งกระโปรงแบบนักเรียน ทั่วๆไปอะนะ ให้มาเป็นปกปิด ให้ยาวขึ้นเช่นผู้ชายก็นุ่งเกงขายาว ผู้หญิงก็ นุ่งนุ่งกระโปรงที่ยาวปิดเข่า แล้วก็ใส่เสื้อแขนยาว เขา เขานำเสนอโรงเรียนว่ามันเป็นหลักการทางศาสนาอิสลามนักเรียนจาก สองร้อยสิบแปดคนในช่วงนั้น ก็เพิ่มมากขึ้นเป็น แปดร้อยกว่าคนในระยะเวลาสองปีกว่า
เด็กๆชั้นป หก ในโรงเรียนบ้านยะหาจังหวัดยะลากำลังทำข้อสอบปลายภาค โรงเรียนทุกแห่งต้องจัดทำข้อสอบเองเพื่อให้เด็กสอบเลื่อนชั้น แต่ถ้าเด็กๆจะเข้ามหาวิทยาลัย พวกเขาจะต้องทำคะแนนให้ได้ดีในข้อสอบอีกชุดหนึ่ง ที่ใช้วัดมาตรฐานเดียวกันทั่วประเทศหรือ โอเน็ต ข้อสอบ โอเน็ต เป็นข้อสอบที่ใช้วัดผลวิชาพื้นฐานแปดสาระและใช้วัดคุณภาพของโรงเรียนด้วย จังหวัดนราธิวาสมีคะแนนโอเน็ตต่ำที่สุดของประเทศ
เดี๋ยวถ้านักเรียนเสร็จแล้วนะลูก เดี๋ยวครูจะเดินเก็บ นะคะ เป็นรายบุคคลนะคะ
ส่วนที่ปัตตานี แม้โรงเรียนที่นั่นจะได้คะแนนโอเน็ตดีที่สุดในบรรดาสามจังหวัด ก็ยังไม่ถึงร้อยละห้าสิบ โรงเรียนอนุบาลปัตตานี เป็นโรงเรียนของรัฐที่สอนตั้งแต่ชั้นอนุบาลถึงประถมศึกษาปีที่หก ตั้งอยู่ใจกลางอำเภอเมืองปัตตานี ผลคะแนนโอเน็ตของที่นี่อยู่ในอันดับค่อนข้างดีเมื่อเทียบกับทั้งจังหวัด
ค่อนข้างยากเหมือนกันครับ
ยาก
ครับ
ข้อสอบที่โอเน็ตกับข้อสอบที่โรงเรียนไหนยากกว่ากัน
โอเน็ตครับ
โอเน็ต
โอเน็ตครับ
โอเน็ตยากกว่าทุกวิชาเลยป่ะ
ครับ
ทุกวิชาเลย
เดี๋ยวครูจะสอนเรื่องการอ่านออกเสียง
กนกขวัญชีวรัตน์เป็นครูสอนวิชาภาษา Thai ในโรงเรียนอนุบาลปัตตานีมาเกือบสองปีแล้ว เธอบอกว่าส่วนหนึ่งที่ยังเป็นปัญหาเพราะเด็กๆในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ยังใช้ภาษา Thai ไม่คล่อง
เขาก็จะพูด สับกันไวยากรณ์ แต่เราก็เข้าใจนะ เพราะว่าอยู่ที่นี่มานานแล้ว อาศัยความเคยชินค่ะ ก็จะเข้าใจเขาตรงนั้น แต่ถามว่าเป็นคนอื่นมาอยู่ก็ไม่แน่ใจว่าจะเข้าใจเขาหรือเปล่า
มีผลต่อคะแนนสอบไหมครับ เวลา
มีค่ะ
ข้อสอบเป็นภาษา Thai ใช่ไหม
ค่ะ มีค่ะ การอ่านมีแน่ๆแล้ว เพราะว่าจะอ่านออกเสียงไม่ชัด อ่านไม่ได้ อ่านแล้วไม่เข้าใจอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะทำข้อสอบไม่ได้เหมือนกัน
โรงเรียนบ้านประจันในจังหวัดปัตตานี เป็นหนึ่งในโรงเรียนของรัฐสี่แห่งที่อยู่ในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ ที่ทดลองใช้ตัวอักษรภาษา Thai มาสอนภาษามาลายูตั้งแต่ชั้นอนุบาลหนึ่ง โครงการนี้เรียกว่าโรงเรียนทวิภาษาได้รับการออกแบบขึ้นมาด้วยความเชื่อที่ว่าเด็กในพื้นที่มีปัญหาการใช้ภาษา Thai ทำให้คุณภาพการศึกษาย่ำแย่
มันเป็นประโยชน์มากสำหรับที่ว่าเขาบอกว่าเด็กสามจังหวัดชายแดนอ่านหนังสือไม่ออก จริง เพราะว่าพอมาเป็นทวิภาษาพี่ยอมรับ แต่ก่อนเราไม่ได้สอนเลยบอกว่า กอไก่นี่เสียงมันออกยังไงเราไม่ได้บอก แต่พอมาเป็นการสอนพรีเมอร์แบบทวิภาษานี้ทำให้เด็กเข้าใจและเด็กสามารถที่จะเขียนเพื่อเชื่อมโยงภาษา Thai ได้
เด็กสามารถที่จะมาอ่านอ่านแล้วก็อ่านได้เร็วขึ้น แล้วก็เมื่อปีที่แล้ว มีเด็กปหนึ่งนะคะไปสอบของห้าจังหวัด ห้าจังหวัดภาคใต้สิบเอ็ดเขตได้ที่สองค่ะ
ได้ที่สองของห้าจังหวัด
ค่ะของห้าจังหวัด
วิชาอะไร
เด็กอ่านออกเขียนได้ค่ะ
แต่การสอนโดยใช้ตัวอักษร Thai นอกจากจะยังไม่เป็นที่แพร่หลายแล้วยังมีเสียงค้านจากนักวิชาการด้านศาสนา
การที่จะใช้ภาษาอักษร Thai ไปทับ ไปเขียนภาษามลายูนี้ผมว่าลักษณะอย่างนี้นี่มันจะมีเมต่อการไปทำลายอัตลักษณ์ของเขา
ส่วนที่โรงเรียนอาลาวิยะวิทยาซึ่งเป็นโรงเรียนเอกชนสอนศาสนาอิสลามในจังหวัดยะลา ที่นี่มีนักเรียนตั้งแต่ชั้นป หนึ่ง ถึงม หก ครูซาบิเราะสกุงซารีกำลังสอนเด็กนักเรียนให้อ่านและเขียนภาษามาลายูโดยใช้ตัวอักษรภาษามาลายูสมัยใหม่ที่เรียกกันในมาเลเซียว่ารูมี โรงเรียนอาลาวิยะวิทยานำวิธีการนี้มาสอนเพื่อให้เด็กมีความสามารถในการใช้ภาษามาลายูมากขึ้น
หลังจากไปอบรม ที่มาเลก็จะใช้คำว่าไอนี่ใช้ อ่านสระอีหรือว่าอีอ่านอีเลยไม่ใช่ว่าให้เด็กอ่านไอนี่คำว่าไอเด็กจะไป สับสนกับคำสระสระไอถ้าอีนี่ก็ใช้เปรียบเทียบกับสระอีภาษา Thai ก็จะเปรียบเทียบเป็นสระอี
ของสื่อพวกนี้นะคะ สื่อพวกนี้ หรืออาจจะเริ่มจากภาษา
นูยีรันบิลฮยีอาบูบากา รองผู้อำนวยการโรงเรียนอาลาวิยะวิทยาให้เหตุผลที่เธอเปิดโรงเรียนแห่งนี้ขึ้นในปี สองพันห้าร้อย สิบสอง เพราะในสมัยนั้นโรงเรียนของรัฐไม่สามารถตอบสนองวิธีการเรียนรู้แบบชาวมุสลิมได้
ท่านถามว่าโรงเรียนรัฐบาลแค่สองกิโลเองนะ ข้างหน้าเนี่ย ทำไมคุณจะต้องเปิดโรงเรียนโรงเรียนรัฐบาลก็มีเราก็บอกว่า แปดชั่วโมงน่ะ นะคะเรียนแปดชั่วโมงโดยที่คนมุสลิมเนี่ยมีอิสลามเป็นวิถีชีวิตน่ะมันยังไม่พอ เพราะว่าการเรียนอิสลามมันมันไม่มันไม่แยกอะศาสนาจักรออกจากอาณาจักรน่ะ
เราเรียนภาษาจีนได้เราเรียนภาษาอังกฤษได้เยอรมันได้อิตาลีได้ญี่ปุ่นได้จีนได้สารพัดภาษาแต่พอเวลาบอกจะเปิดสอนภาษามาลายูให้กับโรงเรียนในสามจังหวัดที่มีเด็กพูดมาลายูในชีวิตประจำวันกลับเปิดไม่ได้กลับกลายเป็นภาษาเป็นความมั่นคงนี่คือผมผมมองว่ามันมันผิดอ่ะ มันไม่ถูกต้องเลยที่จะมองปัญหาของภาษาเป็นความมั่นคง
ที่โรงเรียนอัยรานุสรณ์โรงเรียนระดับประถมศึกษาของรัฐในอำเภอระแงะจังหวัดนราธิวาส เริ่มบรรจุการเรียนศาสนาอิสลามแบบเข้มเข้าไปในหลักสูตรเหมือนที่อื่นๆ แม้ว่าเด็กมุสลิมที่นี่ใช้ภาษา Thai ในการเรียนวิชาสามัญ แต่ในวิชาศาสนาครูจะสอนเป็นภาษามาลายู หลักสูตรนี้ทำให้เวลาเรียนศาสนาในโรงเรียนของรัฐมากขึ้นจากสัปดาห์ละสองชั่วโมงเป็น แปดถึงสิบ ชั่วโมง
ชุมชนเขาต้องการไง นะครับเขาต้องการเมื่อมีตัวนี้ขึ้นมานะ ส่วนใหญ่เด็กที่ย้ายไปเรียนโรงเรียนเอกชนมันก็ลดน้อยลง นะครับอันนี้ ก็สังเกตง่ายๆก็คือโรงเรียนอัยรานุสรณ์ นะผู้ปกครอง ก็ให้ความสนใจในเรื่องนี้ มาก
ยุทธศาสตร์หนึ่งของสพทคือยุทธศาสตร์ยุทธที่หกของสพทนี่พูดถึงเรื่องนี้โดยตรงเลย เรื่องของการจัดการศึกษาเพื่อ คนอัตลักษณ์ในพื้นที่ เพราะฉะนั้นในในส่วนหนึ่งของโครงการตรงนี้ก็คือการดูแลเรื่องของการจัดสอนศาสนาในโรงเรียนของรัฐทั้งระดับประถมมัธยม โรงเรียนศาสนาที่ปกติแล้วก็โรงเรียนศาสนาที่มีลักษณะพิเศษที่สอนเข้ม
ทุกๆวันเสาร์และวันอาทิตย์ คอลิเยาะหรือบานะต้องมาทำหน้าที่ครูในโรงเรียนตาดิกานูรุนอิสลามที่บ้านแหรอำเภอทานโตจังหวัดยะลา
Sebelum ngaji buat apa tek? Basuh pinggan, sipir pak tidur, masak dek.
คอลิเยาะ เป็นครูของชุมชนที่อาสามาสอนเด็กๆในท้องถิ่นของเธอ โรงเรียนตาดิกาเด็กๆจะเรียนศีลธรรมและจริยธรรมตามหลักศาสนาอิสลาม พวกเขาเรียนเป็นภาษายาวีและภาษาอาหรับ
Alhamdulillah, sebelum main ngaji, buat siap perak.
ในวันจันทร์ถึงวันศุกร์เด็กกลุ่มเดียวกันนี้ยังเป็นนักเรียนที่โรงเรียนบ้านแหรซึ่งเป็นโรงเรียนของรัฐด้วย ตาดิกาแปลมาจากภาษามาลายูว่าศูนย์อบรมคุณธรรมและจริยธรรมสำหรับเด็กเล็ก มีอยู่ในทุกชุมชนทุกมัสยิดในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ เพื่อเรียนเสริมทางศาสนาที่ไม่มีสอนในโรงเรียนของรัฐ แผ่นไม้กระดานบางๆถูกแปรสภาพเป็นฝาผนังเพื่อกั้นแบ่งห้องใหญ่ๆเป็นห้องเรียนขนาดเล็กหลายห้องในโรงเรียนตาดิกานูรุลอิสลาม สภาพนี้เป็นเช่นเดียวกับตาดิกาเกือบทุกแห่งในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้
แบบว่าเด็กเขาชอบเปรียบเทียบกับโรงเรียนรัฐบาลไงคะ เวลา เวลาเราถามว่าทำไมไม่เรียนตาริกาทำไมชอบเรียนโรงเรียนรัฐบาลนั้นจะถึงสุดทำไมเสาร์อาทิตย์ไม่มาเขาว่าบางทีโรงเรียนตาริกาไม่มีพัดลมไม่มีแอร์อย่างนั้น
กลุ่มบุหงารายาคือกลุ่มคนที่เดิมทำสื่อทางเลือกในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ และเติบโตมาเป็นองค์กรที่ร่วมพัฒนาทางด้านการศึกษา มูฮัมหมัดอันวาฮยีเตะประธานกลุ่มบุหงารายาเคยเป็นเจ๊ฮูหรือครูในโรงเรียนตาดิกามาก่อน เขาบอกว่ารัฐแทบจะไม่สนใจช่วยพัฒนาแหล่งเผยแพร่ความรู้ด้านศาสนาอิสลามในพื้นที่เหล่านี้
ตาริกาถูกพัฒนาโดยชุมชน ตนเอง แต่กลับถูกละเลยโดยฝ่ายรัฐ คือเหมือนกับว่างบประมาณที่ลงมาทั้งหมดจะไปลงในโรงเรียนของของรัฐเพียงอย่างเดียว อาจจะลงมาที่นี่บ้าง แต่มันก็ไม่พอกับการบริหารจัดการ หรือว่าการสร้างอาคาร หรือว่าการเบี้ยเลี้ยงต่อกะต่อเจกูงบประมาณไม่ได้ลงมาที่ตาริกา
ถ้าสมัยก่อนก็คนอาจจะมีความคิดว่าต้องไปกลืนชาติเขา ต้องไปกดขี่ต้องไปใช้กำลัง แต่โลกยุคปัจจุบันเนี่ยไปคิดอย่างนั้นไม่ได้ ถ้าเราต้องการที่จะให้อยู่ร่วมกันอย่างสันติเราก็ต้องไปส่งเสริมให้เขามีวิถีชีวิตมุสลิมที่เข้มข้นขึ้นมา
กำลังทหารพร้อมอาวุธประจำกายต้องเข้าประจำการทุกวันหลังเลิกเรียนที่หน้าโรงเรียนบ้านยาบีโรงเรียนประถมของรัฐซึ่งอยู่ห่างจากอำเภอเมืองนราธิวาสไปสิบสามกิโลเมตร เพราะตลอดเจ็ดปีหลังมีครูและบุคลากรทางการศึกษาเสียชีวิตจากเหตุความไม่สงบไปแล้ว หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด คน
แล้วก็เดี๋ยวครูจะอ่านคอลัมน์ที่สองซึ่งเป็นตัวเลือก A ถึงตัว O
ชุลีกรเงินแก้วสอนภาษาอังกฤษที่โรงเรียนบ้านยาบีมาหลายปีแล้ว เธอบอกว่าสำหรับครูที่สอนในพื้นที่ชนบท ความไม่สงบที่เกิดขึ้นมีผลต่อสภาพจิตใจ
ทีนี้พอพอการความกลัวเราเรามาโรงเรียนแล้วก็ ก็ก็เราก็เริ่มแล้วล่ะค่ะ พอกลัวใช่ใช่ไหมคะ จะมานั่งทำงานอีกเดี๋ยวต้องแอบดูข้างถนนมั่ง มีคนแบกมามาหรือยังอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มีบ้าง
ความไม่สงบที่รุนแรงขึ้นอย่างมากในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด นายอดิศัยโพธารามิก รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการในขณะนั้น จึงมีนโยบายให้ครูในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ สามารถขอย้ายออกนอกพื้นที่ได้โดยไม่มีเงื่อนไข ทำให้มีครูกว่า หนึ่งพันหกร้อย อัตราย้ายออกไป
ท่านปล่อยให้ครูมืออาชีพย้ายออกหมดเห็นไหม เป็นความผิดพลาดอย่างหนักเนื่องจากว่าขณะนี้ตามโรงเรียนมีแต่พนักงานราชการมีแต่ลูกจ้าง ชั่วคราว ครูมืออาชีพมีน้อยมาก นะครับ
การย้ายออกของครูจำนวนมากเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ส่งผลต่อเนื่องมาถึงปัจจุบัน
แต่ถ้าเป็นสามเหลี่ยมอ่ะสามเหลี่ยมด้านตรงนี้มีด้านข้าง มีด้านข้างอยู่สองสามด้าน เราจะเรียกว่าทรงอะไรคะ
ซอฟิยะเจ๊และสอบบรรจุเป็นครูผู้ช่วยมาสอนวิชาคณิตศาสตร์และวิทยาศาสตร์ที่โรงเรียนอัยรานุสรณ์มาประมาณหนึ่งปีครึ่งแล้ว
ฟาซีราฟาซีราถือรูปอะไรคะ ทรงอะไรคะ
สอนครบสองปีเมื่อไหร่ ซอฟิยะก็จะได้รับการบรรจุเป็นครูและสามารถขอโอนย้ายไปอยู่ที่อื่นได้ เหตุผลเดียวกันนี้เองที่ทำให้ที่นี่มีตำแหน่งว่าง ทำให้ซอฟิยะได้มาสอน
อ๋อก็คือพอเราเข้ามานี่ก็คือตำแหน่งว่างก็คือน้อยแล้ว แต่ก่อนหน้านี้ก็คือครูย้ายไปหมดเลย ครูที่อยู่ทางทาง ทางบนนะคะ
ที่อยู่เหนือสามจังหวัด
เหนือสามจังหวัดก็คือจะย้ายไปเลย เพราะว่าพอมีเหตุการณ์ปุ๊บครูก็ย้าย ก็คือพอเห็นในโรงเรียนนี้ก็คือจะมีครูศาสนาอิสลามหมดเลย เราก็อยากจะให้แบบมีมีครูอื่นๆมาสอนโรงเรียนเรา เพราะว่าถ้าถ้ามีครูครูศาสนาอื่น หรือว่ามาอยู่ด้วยกันเราจะมีความสุขมากกว่านี้ เพราะว่าเด็กก็จะได้รับความรู้ได้รับภาษาภาษาและก็วัฒนธรรมของศาสนานี้อะไรประมาณนี้ค่ะ
เออต้องต้องต้องยอมรับความจริงนะครับว่า คุณภาพการศึกษาของสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ ก่อนหน้านี้ที่จะมีเหตุการณ์ตั้งแต่ก่อนปีสี่เจ็ดเนี่ยนะครับ มันก็ มีคุณภาพอยู่ที่ระดับหลังๆของประเทศอยู่แล้วนะครับ จากปัจจัยที่ เรื่องการเรียน เด็กที่นี่ต้องเรียนสองภาษา คุณครูต้องมีความรู้ความสามารถเป็นพิเศษนะครับ
อ่ะนักเรียนดูลูกปิงปองลูกปิงปองนี่เป็นทรงอะไร
ซอฟิยะเป็นหนึ่งในตัวอย่างของครูที่สามารถพูดทั้งภาษา Thai และภาษามาลายูได้ดี
สี่เหลี่ยมมุมฉากทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากเราดูเฉยๆก็คือเหมือนกล่องนั่นเอง
ซึ่งมีไม่มากนักในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ การขาดแคลนครูเพราะปัญหาความรุนแรงเป็นอีกปัญหาหนึ่งนอกเหนือไปจากผลกระทบจากแนวคิดรัฐนิยม และการบริหารจัดการที่แม้จะได้รับการปรับปรุงบ้างแต่ก็ยังขาดเอกภาพ การเปิดโอกาสให้คนในพื้นที่มีส่วนร่วมมากขึ้นในการจัดการศึกษาจึงเป็นแนวทางที่บุคลากรในพื้นที่เชื่อว่าจะสามารถแก้ปัญหาได้
การอยู่ร่วมกันเนี่ยทุกประเทศมันมีความหลากหลายด้านภาษา มีความหลากหลายด้านเชื้อชาติและด้านศาสนา แต่ว่ามิติเหล่านี้อย่าไปสร้างเป็นเงื่อนไข โดยเฉพาะองค์กรและกลไกของรัฐต้องไม่สร้างเป็นเงื่อนไข ต้องพยายามเข้าใจเขา
ถามว่าทำไมมามามาคิดร่วมกันเหมือนการศึกษานี่มาคิดสักครั้งคิดครั้งใหญ่ ว่าเราต้องการให้เด็กในพื้นที่ได้เป็นอะไร มีคุณลักษณะยังไงคิดสักครั้งหนึ่งแล้วก็ คุมลงไปให้เขามีอำนาจการจัดการศึกษาตามสภาพที่เขา จะเป็น
ถึงแม้จะมีพรบการศึกษาใหม่ก็ตามแต่ในเรื่องของหลักสูตรท้องถิ่นก็ดีในเรื่องของหลักสูตรที่เหมาะสมกับวิถีชีวิตก็ดีมันเป็นวาทกรรมที่พูดกันในเรื่องของข้อกฎ ในเรื่องของการงานการเมืองทั้งนั้นแต่ในความเป็นจริงไม่ค่อยเกิดสักเท่าไหร่ในมุมมองของผม
คือเด็กที่นี่ผมยืนยันว่าไม่ได้โง่นะ แต่วิธีการจัดการศึกษาของสถานศึกษาต่างหาก สอนไม่เต็มที่ เครื่องมือวัดผลไม่มีคุณภาพเพียงพอ เรามัวแต่ไปสร้างฉากเหมือนโรงลิเก โรงเรียนสวยโรงเรียนงามสิ่งแวดล้อมดีครูใส่สูตร แต่กระบวนการจัดการเรียนรู้น้อยมาก